ไปผมหาหนูครับไม่ขวยอยู่นี่ครับผม นี่ โอ้ยขวยไหมเลย พี่ทางมัน อุ้ยถ้าผมเขาเจ้าเห็นหน้าปังครับท่าน เห็นไหมครับ หนูมาโยนแท่งเส้นสีเลยครับเนี่ย มาเบิ่งก่อน ไม่เป็นทางเลยตัวนี้อุ้ย มันเรื่อยๆเลยมึงเนี่ย เฮีย ไปดิขวยหนึ่ง อุ้ยสองขวยสองขวยติดกันเลย เห็นมันดักเลยครับ นี่ครับผมมันว่างมานี่นะครับเนี่ย นี่ว่างมานี่ดีกว่า ครับ นี่ห้องเหยียบหญ้าไอ้เหลี่ยมมองได้มั้งเนี่ยดินมั้งเนี่ย พอแล้วผมหวยเก่าแล้วครับเต็มอยู่แล้วครับเนี่ย โอ้โหกลมดิกเลย โอ้มันเป็นกันแท้น้อยครับทางกลางเป็นน้ำปังครับผม นูนมากใหญ่ไม่อยู่นี่ครับ เดี๋ยวผมใส่อ้อมเลยครับเท่ากัน ไปครับผมเดี๋ยวเรายามหนูเลยครับ หมกปลาหญ้าคนนะครับ มันกำลังแหลกผม กลับหายครับผม กลับหายครับ ตามเสียกตามเสียก นี่ครับเสียกดึงมาก่อน อุ้ยโดนผมหนูน้อยหนูน้อย อู้หมูน้อยครับผมเท้าๆครับ เออหนีมือ <laughs> อู้เท้าๆผม อุ้ยหลังแรกแห้งหมันผม รุ่นเท้าๆรุ่นนี้กระดูกพลอยครับหัวแซบ เก็บครับผมแล้วรุ่นกำลังต่อไปอีกคือเก่า ไปครับท่านผู้ชมลุ้นกำลังต่อไปครับ อู้ย นี่ครับไม้โฟมเลย โอ้ ครับแล้วนี่ดับนี่หายอู้ถือครับผม ถืออู้หนูเท้าแล้ว ไอ้กลางโตเลย มันเลยครับผมหนูเท้า รุ่นกระดูกพลอยครับรุ่นนี้ อู้มันนะครับผม เก็บครับ เดี๋ยวรวมกันอีกสองอันขนาดครับ เก็บก่อนนะจ้ามันไปท่านผู้ชมเบื้องใบไม้ขาวหมอกลง โอ้หนาวครับยามหนูกันครับข้างทางนะครับเนี่ย หรือข้างทางเลยมีหมูไฟเนาะ โอ้เดี๋ยวกลับหายครับผม กลับหายครับ เฮ้ยเสียกตึงผม โอ้ถือครับถือ โอ้อยู่ข้างล่างตัวเนี่ย หนูน้อยหนูน้อย ไม่หมดขึ้นแล้ว <laughs> อู้ถือไหมครับเดี๋ยวเลย หนูน้อยผม อุ้ยผมหน่อยเลยรุ่นเท้าๆรุ่นหัวแซ่บครับเนี่ย อู้มันข้างทางนำเสย เก็บครับผมเก็บครับอย่าลืมกำลังต่อไปอีก มาครับผม ลุ้นกันหลังต่อไปครับ อุ้ย ลุ้นหนูครับผม โอ้ ท่านออกครับ ท่านเราทำงาน นี่คือหมายผมเนี่ย คุณเขามายามครับ ดักมานี่ละ หม่องนี้ก็คือเก่าผม ทางนี้นาปังนะครับ ข้างทางแต่ข้างทางหญ้าหกครับผม เป็นหญ้าปนไปนี่นะครับ มาลุ้นอันนี้ครับผม เห็นว่าหมายผมไว้ หนูหลอก หนูหลอก ท่านทำงานครับผม <coughs> ท่านทำงาน ลุ้นกันหลังต่อไปอีก <coughs> ไป ลุ้นหลังนี้ครับผม หม่องนี้พ้อควายเด้อครับนี่ ข้างทาง ทางนาปังขวา นาปังซ้ายเป็นหญ้า ป่าหญ้าน้ำคูน ฝั่งกูเป็นนาปังนะครับ ทางพุ้น เพราะเป็นคูร่องน้ำนะครับนี่ ร่องน้ำคู ไปลุ้นกันหลังนี้ อู้ ลั่นครับผม ลั่นแต่บ่ถืก อู้ มันออกอีก ให้อีกวะเนี่ย เสียดายครับ หางไม่ หางไม่ บ่เป็นหยังครับ